สวัสดีครับพบกับช่อง aen Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องจานเบรกกันหน่อยนะครับนะ จานสำหรับดิสเบรกนะครับ หลาย ๆ ท่านคงเคยเห็นมานะครับว่าจานเบรกมีหลายประเภทนะครับ จะขอแบ่งคร่าวๆประมาณ 4 ประเภทนะครับ ก็คือแบบแรกนะครับ จานแบบเรียบนะครับ แบบที่ 2 ก็คือจานแบบเจาะรูนะครับนะแบบที่ 3 ก็คือแบบเซาะร่องนะครับ แบบที่ 4 ก็คือเจาะรูและเซาะร่องด้วยนะครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบกันนะครับ แบบแรกนะครับ แบบเรียบนะครับ แบบเรียบเนี่ย โดยปกติแล้วเราจะเห็นอยู่ในรถทั่วไปนะครับ รถในบ้านเรานะครับ จะนิยมใช้แบบนี้นะ ข้อดีของมันคืออะไรนะครับ ข้อดีของมันคือความทนทานครับ แตกร้าวง่ายเวลาเกิดความร้อนสูงๆนะครับ แต่ข้อเสียมันก็เยอะพอควรเหมือนกันนะครับ เบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ แล้วก็คราบขี้ฝุ่นคราบฟิล์มไปเกาะตามจานได้ง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากมันไล่ฝุ่นไล่น้ำไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลุยน้ำลุยโคลนลุยขี้ฝุ่นอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เบรกอาจจะไม่อยู่ นะ ทีนี้เรามาดู แบบที่ 2 กันนะครับนะเขาก็เลยมีวิธีแก้ปัญหาขึ้นมาถ้างั้นลองเจาะรูดูครับ ก็จะเกิดแบบเจาะรูขึ้นมานะครับ แบบเจาะรูเนี่ยโดยปกติเราจะเห็นอยู่ในรถแข่งนะครับนะที่ไม่ต้องการใช้ งานยาวๆนะครับ เพราะว่านั่นคือข้อเสียของมันนะครับ มันไม่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวๆนะครับ เพราะว่า จานจะแตกร้าวได้ง่ายนะครับ เนื่องจากมันสูญเสียความแข็งแรงไปนะฮะแต่ข้อดีของมันก็มีเยอะนะครับ ช่วยเบรกดีขึ้นนะครับ ไล่ฝุ่นได้ดีนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้น แบบที่3นะครับ แบบเซาะร่องนะครับ แบบเซาะร่องนี่เราจะเห็นในรถแข่งรถแต่งแล้วก็ รถแต่งซิ่งทั้งหลายนะครับ นิยมเอามาใส่กันนะฮะ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ มันก็ดีขึ้นนะครับ ตรงที่ว่า ความแข็งแรงไม่สูญเสียไปนะครับ แบบเจาะรูเนี่ยความแข็งแรงจะสูญเสียไปนะครับ โอกาสแตกร้าวก็จะง่ายขึ้น แต่แบบเซาะร่องโอกาสแตกร้าวก็จะน้อยลงนะครับ แต่ว่าได้กำลังเบรกและไล่ขี้ฝุ่นได้ดีขึ้นนะครับ กว่าแบบที่ไม่มีการเซาะร่องนะครับนะแต่มันก็มีข้อเสียเช่นกันนะครับ ข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะกินผ้าเบรกนะฮะผ้าเบรกจะหมดไวมากนะครับ เนื่องจากหายไปกับร่องนั่นแหละครับนะแต่ก็ได้ข้อดีมานะครับ เพราะฉะนั้นรถแต่งซิ่งที่ไม่คำนึงถึงเรื่องผ้าเบรกนะก็ นิยมเอามา เปลี่ยนกันนะครับ เนื่องจากมันอยู่ดีนะเบรกแล้วมันติดหนึบดีนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายกันนะครับ ตัวที่4นะฮะแบบผสมนะครับ หลาย ๆ ท่านคงคิดว่าเฮ้ยแบบผสมนะทั้งเจาะรูทั้งเซาะร่องคงจะ perfect แน่นอนนะฮะ จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับ ทั้งเจาะรูทั้งเซาะร่องอะครับมันสูญเสียความแข็งแรงอย่างสูงเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นคุณสมบัติเด่นไม่แทบไม่มีเลยนะครับแต่ว่าเด่นเรื่องอะไรเด่นเรื่องระบายความร้อนนะครับแล้วก็เด่นเรื่องไล่ขี้ฝุ่นนะฮะ ไอ้พวกคราบอะไรพวกนี้จะไม่มีเกาะติดนะครับก็คือพูดง่ายเบรกจะหนึบกว่านะครับแบบทุกแบบเลยนะแต่ข้อเสียเยอะเลยนะครับว่าข้อเสียเนี่ย จานจะร้าวง่ายนะครับ แล้วก็กินผ้าเบรกนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟังบทความนี้ครับยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ